นี่วันนี้เราจะทำอาหารฝรั่งค่ะ ใส่เนยลงไป แล้วก็มัน เดี๋ยวจะทำแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก อันนี้มันนะคะ ใส่กรอก แล้วก็ลงทีหลัง แล้วก็ หอมค่ะ ดิฉันจะใส่ผักลงไปด้วยกันเลย อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม หรือว่าใครที่อยากจะติดตามยายอ๋อยนะคะ ขอความกรุณาดูวิดีโอมากกว่า3วิดีโอค่อยกดติดตามนะคะ หรือว่าถ้าใครจะกดชอบก็คือให้ดูวิดีโอจบคลิป หรือ ถ้าคลิปสั้นมันก็ไม่ต้องถึง3นาที แต่ถ้าเป็นคลิปยาว ก็ให้ดูประมาณ3นาทีขึ้นไปนะคะ ค่อยกดชอบ ไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์ บางทีคนที่ติดตามโดยไม่ดูวิดีโออาจจะซับหายด้วยซ้ำก็คือคนติดตามหายไปเลย คุณจะโดนหักคะแนน ทำ YouTube มันก็ บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเนาะ ส่วนหนึ่งก็คือเราทำเนื้อหาดี ทำวิดีโอออกมาดีน่าสนใจ ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ดวงด้วย เดี๋ยวคิดว่างั้นนะ ส่วนหนึ่งมันก็อยู่ที่ พลังเครือข่ายกัลยาณมิตรที่ดี เอื้อเฟื้อเกื้อหนุนซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้อะไรมันดีขึ้น บางทีอ๋อยก็ ท้อเหมือนกัน ซับหายขึ้นลงขึ้นลง หายไปที10แต่ว่า ก็ต้องทำต่อในเมื่อเดินทางมาแล้ว ก็ต้องทำให้ถึงที่สุด เดี๋ยวใกล้จะได้ที่ยายอ๋อยถึงจะเอาฮอทดอกลงไปผัด ตอนนี้ยายอ๋อยก็จะใส่ฮอทดอกลงไปนะคะท่านผู้ชม เน้นฮอทดอกค่ะท่านผู้ชม วันนี้ได้ข่าว จากเพื่อน ว่ามี ญาติเสียชีวิต โดยที่เขาไม่ได้ทันตั้งตัว อันนี้แหละเนาะชีวิตคนเรา เกิดมาเราไม่รู้วันตาย เราไม่รู้จริงๆ ไม่มีใครรู้วันตายของตัวเองจริงๆ ดังนั้น เราก็ควรจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด เนาะ พูดจาดีๆต่อกันเข้าไว้เถอะค่ะ อย่าใจร้อน ถ้ายายอ๋อยทำอะไรให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษนะคะ จากกันแล้วจำใจต้องลา ไม่นานหรอกนะคงมาพบกัน หากดวงใจ ยังมีสัมพันธ์ ห่วงใยกันไม่แปรผันไป ทุกทุกนาทีเฝ้าฝัน หวานหวานรักเธอ แจ่มใส เล่นร่วมสนุกสุขใจ แต่สุดท้ายก็จากกัน จะรอวันที่เราพบกัน นั่นคือความฝันและความรื่นรมย์บทสุดท้ายไม่มีทุกตรงโลกสุขสมชื่นบานเหมือนเดิมชีวิตมันก็แค่นี้ มันบ่มีอีหยังจีรังยั่งยืนดอกเด้อพี่น้อง ความทุกข์มันก็ไม่ยั่งยืน ความสุขมันก็ไม่ยั่งยืน ตอนนี้ยายอ๋อยก็ทำกับข้าวอย่างมีความสุข ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวไปร้องเพลงไปสิได้ผัวเฒ่าเพิ่นนะโอ้ยแม่นเด้อค่ะ คุณสาของข่อยอายุน้อยกว่าข่อยตั้งว่า6 ปีพุ่นเด้อค่ะ เดี๋ยวรอดูผลงานนะจ๊ะ นี่จะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า